สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูจอยอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้ครูจอยก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้กิจกรรมต่างๆนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยของเรานะคะ วันนี้ครูจอยก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ใครร้องเพลงนะคะได้นะคะ ร้องตามและทำท่าทางตามได้เลยนะคะ เพลงนะคะ เกี่ยวกับผลไม้เป็นเพลงภาษาอังกฤษนะคะพร้อมแล้วนะคะ Watermelon watermelon papaya papaya banana and orange banana and orange fruit salad fruit salad อีกหนึ่งรอบนะคะ Watermelon watermelon papaya papaya banana and orange banana and orange fruit salad fruit salad เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆร้องเพลงและทำท่าทางได้ไหมคะ ต่อไปนะคะครูจอยจะพาเด็กๆนะคะเรียนรู้ในหน่วยที่ 17 นะคะในเรื่องธรรมชาติสวยงามนะคะเรื่องที่ 5 นะคะเกี่ยวกับประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมเรามาดูประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆในป่า สองนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เด็กๆเคยไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกทะเลนะคะบางคนชอบเดินป่านะคะ สามนะคะเป็น อะไรคะช่วยในการคมนาคมนะคะในการเดินทางทางเรือนะคะอันที่สี่นะคะ เป็นแหล่งอาหารนะคะ คนส่วนใหญ่แล้วนะคะจะ ชอบหาอาหารนะคะใน ธรรมชาติในป่าในแหล่งน้ำต่างๆนะคะที่มีอยู่ตามธรรมชาติของเรานะคะเพื่อมาเป็นอาหารนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูซิว่า เด็กๆเห็นภาพด้านหลังครูจอยไหมคะมีทั้งหมดกี่ภาพ3ภาพด้วยกันใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะมาดูภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3นะคะว่าภาพใดบ้างนะคะที่แตกต่างจากภาพอื่น ลองสังเกตดูสิ ใช่แล้วค่ะภาพที่2ถูกต้องค่ะเก่งมากเลย ต่อไปนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะภาพนี้มีอยู่3ภาพอีกเหมือนกันนะคะภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพใดบ้างที่ไม่เหมือนเพื่อนเด็กๆช่วยคุณจอยตอบหน่อยได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะภาพที่3นั่นเองเก่งมากเลย ต่อไปนะคะครูจอยก็จะพาเด็กๆนะคะมาฝึกอ่านออกเสียงนะคะ เด็กๆดูภาพ แรกเลยนะคะเป็นรูปอะไรเอ่ยรูปทอผู้เฒ่านั่นเองเอ๊ะแต่ทอผู้เฒ่าเนี่ย บวกกับสระอะไรคะ สระอะนะคะ ทอผู้เฒ่าบวกสระอะอ่านว่าทออะทะ ทออะทะอีกหนึ่งรอบนะคะทออะทะเก่งมากเลยค่ะต่อไปนะคะภาพที่สองภาพอะไรเอ่ย เป็นรูปใบไม้เอ๊ะใบไม้ตัวอะไรคะ บอใบไม้นั่นเองบอใบไม้บวกสระอาอ่านว่ายังไงคะ อ่านว่าบออาบา บออาบาอีกหนึ่งรอบนะคะบออาบาเก่งมากเลยค่ะต่อไปภาพที่3นะคะเป็นรูปอะไรเอ่ยรูปปลานั่นเองนะคะเอ๊ะรูปปลาพยัญชนะตัวอะไรลูกปอปลานั่นเองปอปลาบวกสระอะไรเอ่ยปอปลาบวกสระอีอ่านว่ายังไงคะ ใช่แล้วค่ะปออีปี อีกสองรอบนะคะปออีปี ปออีปีเก่งมากเลยค่ะมาดูภาพต่อไปนะคะเป็นภาพอะไรเอ่ย โอ้ภาพผึ้งนั่นเองเอ๊ะพยัญชนะตัวอะไรเอ่ยใช่แล้วค่ะผอผึ้งผอผึ้งบวกกับสระอะไรคะสระอีเอ๊ะจะอ่านว่ายังไงนะ ถูกต้องค่ะผออีผีผออีผีเก่งมากเลยค่ะเรามาดูภาพต่อไปเลย เป็นทอผู้เฒ่าอีกแล้วเอ๊ะแต่ทอผู้เฒ่าเนี่ย จะผสมกับสระอะไรคะ สระอึใช่แล้วค่ะทอผู้เฒ่าบวกสระอึอ่านว่ายังไงคะทออึทึ ทออึทึเก่งมากเลยค่ะมาดูภาพต่อไปเลยเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปผึ้งนั่นเองเอ๊ะรูปผึ้งบวกสระอะไรเอ่ยสระอือใช่แล้วค่ะผอผึ้งบวกสระอือผออือผือ ผออือผืออีกหนึ่งรอบนะคะผออือผือ ต่อไปเลยนะคะเป็นรูปอะไรคะ รูปใบไม้นั่นเองใบไม้ก็คือตัวอะไรลูก บอใบไม้บวกสระอุถูกต้องค่ะบอใบไม้บวกสระอุบออุบุ บออุบุ บออุบุเก่งมากเลยค่ะมาดูคำสุดท้ายนะคะเป็นรูปอะไรเอ่ยใช่แล้วค่ะ เป็นรูปปลานั่นเอง รูปปลาก็คือพยัญชนะปอปลาปอปลาบวกสระอูปออูปู ปออูปูอีกหนึ่งรอบนะคะปออูปูเก่งมากเลยค่ะเด็กๆต่อไปนะคะครูจอยก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆ5จิต ใบงานนะคะ ใบงานที่1นะคะจะอยู่ในชุดหนังสือ ล่องลอยนะคะหน้าที่24นะคะใบงานที่2จะอยู่ในหนังสือนะคะชุดเสริมทักษะหน้าที่21ต่อไปนะคะ ใบงานที่ 3 จะอยู่ในชุดเสริมทักษะหน้าที่ 22 ค่ะ ต่อไปใบงานที่ 4 จะอยู่ในชุดเสริมทักษะหน้าที่ 23 นั่นเองค่ะ ใบงานสุดท้ายก็อยู่ในชุดเสริมทักษะหน้าที่ 24 เหมือนกันค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ สามารถให้ผู้ปกครองถ่ายรูปใบงานส่งไปหาคุณครูประจำชั้นนะคะ คุณครูจะได้ทำงาน คุณครูประจำชั้นจะได้ทำการตรวจให้นะคะ เด็กๆหมั่นฝึกฝนหมั่นเรียนรู้นะคะหมั่นพัฒนาตนเองนะคะ วันนี้ครูจอยก็มีกิจกรรมมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ